นะคะ สีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะนะเราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกานะคะเพื่อนเอาใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะสีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะแล้วแต่ว่าคะมีความสุขทุกๆท่านนะคะที่ได้รับเข้ามารับชมนั่นก็ปรับให้ได้ระดับนะ สวยงามค่ะเพื่อนๆเนาะพี่สนิทอยากให้เห็นว่าบรรยากาศใบไม้ที่ร่วงลงมากับพื้นมองดูก็สวยงามสวยนะคะสีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามเลยทีเดียวค่ะนะเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆนะ เสียงนกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ด้านหลังพี่สนิทนะคะ เห็นไหมคะ ดูบรรยากาศด้านหลังสิคะสวยไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่คนสวยนะ แต่ดูด้านหลังเลยค่ะ เออเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะสีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนขาเนาะแล้วแต่ว่าเอาใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะสีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนขาเนาะแล้วแต่ว่างามนะคะเป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงนะเพื่อนๆเนาะ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวนะคะ อ่าพออ่าภาพยนตร์คลิป นะคะ ของพี่สนิทในวันนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมค่ะ นะคะสีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามเลยทีเดียวค่ะนะ เสียงนกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ด้านหลังพี่สนิทนะคะ เห็นไหมคะ ดูบรรยากาศด้านหลังสิคะสวยไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่คนสวยนะ แต่ดูด้านหลังเลยค่ะ ยามเย็นๆอ่า ต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้าน ตรงๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกานะคะเพื่อนๆนะคะสีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามเลยทีเดียวค่ะนะ ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วงลงมา สวยสดงดงามค่ะ นี่ค่ะค่ะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชมนะคะ สีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะนะนั้นก็ปรับให้ได้ระดับนะ สวยงามค่ะเพื่อนๆเนาะพี่สนิทอยากให้เห็นว่าบรรยากาศใบไม้ที่ร่วงลงมากับพื้น มองดูก็สวยงามสวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวนะคะ อ่าพอ เสียงนกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ด้านหลังพี่สนิทนะคะ เห็นไหมคะคะมีความสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชม จะออกเบลอๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพซ้อนนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้น เสียงนกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ด้านหลังพี่สนิทนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราถ่ายภาพ เราแตะหน้าจอมากจนเกินไปก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าภาพเนี่ยเออเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆ เวลาเราถ่ายภาพ เราแตะหน้าจอมากจนเกินไปก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าภาพเนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วงลงมา สวยสดงดงามค่ะ นี่ค่ะ จะออกเบลอๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพซ้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกันนะคะเพื่อนนะคะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชมเออเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆงามนะคะ เป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าด้านบนก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวนะคะ อ่าพอเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆ จะออกเบลอๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพซ้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้น ยามเย็นๆอ่า ต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านตรงๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกันนะคะเพื่อนๆนั้นก็ปรับให้ได้ระดับนะ สวยงามค่ะเพื่อนๆเนาะพี่สนิทอยากให้เห็นว่าบรรยากาศใบไม้ที่ร่วงลงมากับพื้น มองดูก็สวยงามสวยนะคะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชมนะคะ สีสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกส้มๆใช่ไหม ออกส้มๆเหลืองๆเข้ากันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆจะออกเบลอๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพซ้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ พองามนะคะ เป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงนะเพื่อนๆเนาะ อ่าด้านบนก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวนะคะ อ่าพอ ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้ร่วงลงมา สวยสดงดงามค่ะ นี่ค่ะ เราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกันนะคะเพื่อนเอาใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะ สีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะ แล้วแต่ว่างามนะคะ เป็นธรรมชาติไปอีกแบบนึงนะเพื่อนๆเนาะ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวนะคะ อ่าพอค่ะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชมเอาใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะ สีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะ แล้วแต่ว่า เวลาเราถ่ายภาพ เราแตะหน้าจอมากจนเกินไปก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าภาพเนี่ย ภาพยนตร์คลิป นะคะ ของพี่สนิทในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เเห็นไหมคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ลงกับพื้น เหมือนมองมองดูไกลๆ เราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกันนะคะเพื่อนนะคะ อ่าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมานั่งทานข้าวที่นี่ แต่บังเอิญเห็นบรรยากาศนะคะ สวยสดงดงามไม่มีใครเลยนะคะ วันนี้ไม่มีใครเลยอ่าภาพยนตร์คลิป นะคะ ของพี่สนิทในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ นะคะ นี่อยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ มีเสียงนกด้วยนะคะมีความสุขทุกๆท่านนะคะที่ได้รับเข้ามารับชม เราจะจินตนาการไปแบบไหนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะจินจินตนาการให้สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มีความสุขกันนะคะเพื่อนนะคะ อ่าเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวมานั่งทานข้าวที่นี่แต่บังเอิญเห็นบรรยากาศนะคะ สวยสดงดงามไม่มีใครเลยนะคะวันนี้ไม่มีใครเลย ดูบรรยากาศด้านหลังสิคะสวยไหมคะเพื่อนๆ ไม่ใช่คนสวยนะ แต่ดูด้านหลังเลยค่ะ ยามเย็นๆอ่า ต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้าน ตรงๆกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศด้านหลังสิคะสวยไหมคะเพื่อนๆ ไม่ใช่คนสวยนะ แต่ดูด้านหลังเลยค่ะ เอาใบไม้ร่วงหล่นลงมานะคะ ลงพื้นก็จะกลายเป็นนะคะสีออกเหลืองๆสวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะแล้วแต่ว่า ประมาณนี้เลยค่ะเห็นไหมคะใบไม้ร่วงลงมา สวยสดงดงามค่ะนี่ค่ะเออเห็นไหมคะ ใบไม้